เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าการคำนวณผมไม่ผิดพลาด ความผิดพลาดเกิดจากก้ามปู คือมันปัญหาที่เห็นคือชุด ก้ามปูชุดลูกปืน คือตัวนี้ เวลามอเตอร์มันทำงานเนี่ย มันดันออกไปปุ๊บ ดันเพื่อจะกด ชุดคลัตช์ให้มันทำงาน แต่ทีนี้เมื่อมันหยุด ตำแหน่งนี้หรือ มันมีการฟรีขึ้นเนี่ยมันสามารถหมุนกลับได้ถ้าโดนบีบความแม่นยำเลยคลาดเคลื่อนยิ่งถ้าเกิดลูกปืนขัดแล้วก็ ปัญหาคือถ้าขัดมาแล้วหมุนอัตรารอบที่ว่าPCM มันจำไว้ว่ามอเตอร์ต้องหมุนกี่รอบกี่รอบเพื่อจะดันให้นี้ไปชนตอนเดินนิ่งชุดคลัตช์นะครับ ถ้ามันคลาดเคลื่อนตัวนั้นมันก็จะมีปัญหา เหมือนกันจะไม่สุด นี่ผมก็เลยทำก้ามปูขึ้นมาใหม่ สร้างมาใหม่ โดยใช้หลักการของผมเองคือว่าความแม่นยำมันจะใช้ได้ไหม ถ้ามอเตอร์มันหมุนสองทางคือทั้งไปทั้งกลับนะอันนี้ไป คือความแม่นยำมันจะเป๊ะรอบต่อรอบรอบต่อรอบมันจะไม่คลาดเคลื่อน นะ ขึ้นไปเรื่อย ปึ๊บ สุดปึ๊บนี่คือกดคลัตช์ เนี่ยมันสามารถค้างได้ไม่หลุด แต่ถ้าตัวนั้นละหรือดีดปึ้งเลย แล้วมอเตอร์มันสามารถ มอเตอร์ล็อกอยู่จริงแต่ว่ามันหมุนอิสระได้ ถ้ามันมีแรงแบบแรงหนืดมากๆมันก็อาจจะดันกลับถอยหลังได้รอบก็ค่าก็เพี้ยน แล้วอันนี้ไม่รู้จะถูกไหมแต่ก็ทดลองของมันต้องทดลองครับ ก็ได้ลงได้ ระยะมันกดไม่เยอะกดนิดเดียว วัดภาษาแล้ว เหมือนกัน ได้ ตอนนี้เดี๋ยวดูกันถ้ามันใช้ได้จริง ก็ใช้ได้นะครับ มันจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยเพราะคลัตช์ไม่มีปัญหาในคลัตช์สองชั้นผ่าอยู่แล้ว มันระบบมันดีมาก มันเสียตัวนึงอีกตัวนึงก็ทำงานได้อยู่ อันนี้มันจะแบบถาวร ถึงศูนย์จะให้เคลมให้ถึง7 ปีก็ตามมันก็ต้องเสียอีก พอดูหรือดูข้างในแล้ว นี่คือปลอก พลาสติกที่ว่าอยู่ในชุด ชุดตัวนี้ ร่วง นี่มันอยู่ในล็อกนี้ ผมก็เลย หลักการง่ายๆหา สปริงพวกนี้ มาแทนเกลียวซะเกลียวรองซะมันก็จะ ลักษณะเข้าง่าย มันก็แทนที่กันไป อย่างนี้ เลื่อนปืนเลื่อนปืน มันขึ้นลงได้ แล้วมันตายตัวมันไม่สามารถเลื่อนอย่างเงี้ยมันเลื่อนได้อย่างของมันเนี่ย สมมติอัดมากๆเพื่อไปดันชุดคลัตช์เนี่ย นะฮะ หมุนมอเตอร์หมุนปื๊ดไปดันชุดคลัตช์ขึ้นมาเนี่ยแล้วแรงกดของคลัตช์ แล้วเพื่อมอเตอร์มันแบบไม่มีกำลังพอล้าไอ้ตัวนี้มันสามารถจะดันปื๊ดให้มอเตอร์หมุนปื๊ดถอยหลังนี้ได้ ซึ่งมันก็จะคลาดเคลื่อน ตำแหน่งรอบมันก็จะมีการผิดพลาดไปอันนี้ก็ลองอย่างนี้ดู ผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวรู้ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวประกอบชุดคลัตช์ใส่ก็ยกเข้า ลอง test รู้เรื่องจบข่าว